เซนครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันครับ
Universal.
ใครอยากไปยกมือขึ้น เย้ ที่นี่มีอะไรบ้างครับ สวนสนุกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค ไปชมกันลูกโลกกันเลย
นี่คือบรรยากาศทางเข้านะครับ ประตูเปิดเวลาเที่ยงตรงนะครับ เราก็มารอตั้งแต่เวลา 11 โมงนะครับ คนก็เริ่มต่อแถวยาวเหมือนกันนะครับ
นี่คือแผนที่การท่องเที่ยวนะครับ โซนของใน Universal แบ่งเป็นด้วยกันทั้งหมด 7 โซนนะครับ โซนฮอลลีวูด โซน Far Far Away The Lost World Ancient Egypt Sci-Fi World แล้วก็นิวยอร์กนะครับ นี่คือสภาพของการจอง ตั๋ว ticket หน้าเคาน์เตอร์นะครับ
ประตูยังไม่เปิดน้องเซนก็นั่งวาดรูปรอไปก่อนนะครับ เปิดแล้วเข้ามาแล้วก็รีบไปเปลี่ยนเป็นสายรัดข้อมือ Express นะครับ เรารีบวิ่งไปเล่นเครื่องเล่นแรกเลยนะครับ คือเครื่อง Transformer The Line นะครับ เด็กสูง 110 เซนก็สามารถเข้าไปพร้อมกับผู้ใหญ่ได้นะครับ ข้างหน้ามีหุ่นยนต์ให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ ไปดูกันเลยว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงกันนะครับ มีรถให้เราเข้าไปนั่งแล้วก็เป็นภาพจำลอง3มิติ เหมือนกับเราไปร่วมกับกระบวนการ Transformer ในการไป
So if anyone says trouble, Uh-oh, that's trouble all right. Watch out! It's Ravage! He's after the Allspark!
จบจาก Transformer เราจะไปเล่นกันต่อในโซนอียิปต์จะไปเล่นมัมมี่ แต่ไม่สามารถเข้าได้นะครับ ตรงนี้ต้องมีความสูงมากกว่า 125 เซนเราเลยไปเล่นเครื่องเล่นต่อไปก็คือ Jurassic Park Rapid Adventure ตรงนี้เป็นเครื่องเล่นที่เล่นแล้วเปียกน้ำนะครับ แต่ เปียกน้ำในอากาศร้อนแบบสิงคโปร์มันชื่นใจมาก ที่นี่เด็กๆจะได้พบกับไดโนเสาร์ยุคจูราสสิกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแรปเตอร์หรือว่าจะเป็น T-Rex นะครับมีเด็กที่นั่งตรงข้ามกับเรากรีดร้องแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย แต่น้องเซนชอบมาก ขอเล่นอีก 2-3 รอบกันเลยทีเดียว ต่อจากนั้นเราเลยไปเล่นเครื่องเล่นเทอราโนดอนยักษ์นะครับ ไดโนซาริน คล้ายๆกับงานวัดเด็กๆสามารถปรับระดับขึ้นลงได้ แต่หมุนเร็วทีเดียวนะครับ แม่ก็กรี๊ดชอบใจ ต่อไปเครื่องเล่นสุดท้ายในโซน Jurassic Park ที่เราเล่นกันคือเครื่องเล่นเรียกว่า Canopy Flyer เป็นเครื่องเล่นนั่งห้อยขา เวียนซ้ายเวียนขวาแบบ roller coaster นะครับ เหมือนจะหลุดอยู่แล้วแต่ไม่หลุดเกี่ยวเราไว้เบาๆมาก พอจบจาก Jurassic เราก็ไป Far Far Away Land นะครับ เข้าไปในปราสาทของฟิโอนาเพื่อชมภาพยนตร์ Shrek 4D นะครับ แล้วก็ไปเครื่องเล่น Puss in Boots นะครับ เป็นคล้ายๆกับเป็นนั่งรถเวียน roller coaster นะครับ เด็กเล็กก็สามารถนั่งได้ แต่ตรงนี้ไม่สามารถใช้ตรงบัตรของบัตร Express ได้ ถึงเวลาเที่ยงแล้วเราก็แวะไปรับประทานอาหารกันนะครับ แถวยาวมากขอบอกประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าจะได้ทาน เพื่อทานไก่ทอดน้องเซนก็นั่งเขียนวาดรูปรอเหมือนเช่นเคย นี่ครับหน้าตาไก่ทอด KFC จากนั้นเราก็เลยไปชมต่อก็คือชมมินเนี่ยนโชว์
You need me. I will return. Autobot, roll out!
หลังจากชมการแสดงมินเนี่ยนแล้วก็ Transformer นะครับ ก็มาเล่นเครื่องเล่น Accelerator กันต่อ คล้ายๆกับถ้วยชามหมุนนะครับ ก็เวียนๆพอสมควร แล้วก็มาเล่นเครื่องเล่นเบาๆกันบ้างอย่าง Sesame Street Spaghetti Space Chase นะครับ นี่เป็นกิจกรรมของเด็กเล็กแล้วก็ดูเบาๆที่สุดในโซน Sesame Park นะครับ Universal Studio Singapore ในโซนของมาดากัสการ์ตอนนี้ยังปิดปรับปรุงนะครับ เหลือเพียงแค่เครื่องเล่นเดียวก็คือม้าหมุนนะครับ King Julien Go Round นะครับ เด็กก็นั่งได้ผู้ใหญ่ก็นั่งดีนะครับ คิดถึงบรรยากาศความสุขของเด็กๆ แล้วก็เสียงหัวเราะออกจากสัตว์ป่าในมาดากัสการ์กันนะครับ มาสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องเซนกันไปเที่ยว Universal Studio Singapore เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากเลยครับ ไม่ผิดหวังเลยครับ
อยากไปเที่ยวอีกไหมครับ
อยากไปอีกครับ
ชอบประทับใจตรงโซนไหนที่สุดครับ
Jurassic Park
ครับผม แล้วก็กลับมาก็ได้ดูภาพยนตร์มินเนี่ยนสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยครับ
โอเคครับ อยากให้ทุกคนไปเที่ยว Universal กันเยอะๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อยากให้ทุกคน
ตลกด้วยเนาะมินเนี่ยนไหนพูดภาษามินเนี่ยนให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ Banana.